สวัสดีครับคนชอบหวย Channel นะครับ มาคุยกันหลัง หวยออกนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ก็ผลก็ออกมาเรียบร้อยนะครับ196นะครับ196นะครับ ก็มาดูนะครับว่าสูตรของเรามีตัวไหน มีชุดไหนเข้ามั่งนะครับ ชุด ค้นหาเลขนะครับ ก็เข้านะครับเข้า96นะครับ ชุดแรกนะครับค้นหาเลขนะครับ ส่วน ชุดต่อไป มีชุดไหนมั่งนะครับ ชุด2ตัวบนนะครับเข้าที่9และ6นะครับ ชุด2ตัวบน เข้า96นะครับ ชุดนี้เข้าไหม ชุดนี้ก็มีนะครับ9และ6นะครับ ชุดต่อไปมีไหมโอ้มีเหมือนกันครับเข้าหมดเลยครับ96งวดที่แล้วเข้าที่12นะครับ งวดนี้ก็เข้า9และ6ชุดบน3สูตร3ชุดนะครับเข้าหมดเลยนะครับ3ชุดเข้าหมดเลย และนี่เป็นชุด ล่าง ชุดล่างนะครับแต่มี9มี6นะครับ แต่ว่าถือว่าไม่เข้านะครับเพราะว่ามันออก02นะครับถือว่าไม่เข้านะครับ เราจับที่02ไม่มีนะครับมีแต่69นะครับ69 96ถือว่าไม่เข้านะครับ อันนี้เป็นชุดล่างเหมือนกันนะครับ ชุดล่างออก02ก็ถือว่าไม่เข้านะครับ แต่ว่าชุดที่เราจับ และเราทำ ลง YouTube ให้เพื่อนๆดูนะครับมี เข้านะครับเข้าที่02 02 20นะครับ ตัวที่เราจับให้ก็02 03 04นะครับ72 73 74ชุด แนวทางเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ1มิถุนายน65นะครับ ก็เข้านะครับถือว่าเข้านะครับ ชุดนี้เลยนะครับที่ลง YouTube ให้งวดนี้นะครับ ลงแค่คลิปเดียวนะครับ เข้านะครับปังๆเลยนะครับ ก็ชุดต่อไป ที่อาจารย์ทำไว้นะครับ ทำไว้ก็ให้ตัวเน้น ที่02ครับเน้น02 27และ37นี่ก็เข้านะครับ นี่ก็เข้า โอ้เข้าเยอะนะครับ เข้าทุกสูตรเลยนะครับ สูตรตัดลงมาให้ก็เข้าที่0 02สูตรนี้ก็เข้านะครับ แล้วก็สูตรนี้ สูตรเต็มของเรานะครับ สูตรเต็ม4สูตรนะครับเข้าที่02อีกแล้วนะครับ เข้าที่02ชุด2ตัวล่างมิถุนายนนะครับ ชุดนี้เลยนะครับ เข้าที่02นะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่6006นะครับ เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ ชุดล่างของเรานะครับอันนี้ก็0990นะครับโอ้หลายงวดเลยครับ วันนี้ก็เต็มๆนะครับ02คนชอบหวย Channel นะครับวันนี้ก็ถูกนะครับ ดับ5นะครับดับแน่นอน 100% นะครับไม่มาแน่นอนครับเข้าที่02ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับทักทายกันหลังหวยออกนะครับ ก็ทุกท่านโชคดี นะครับที่เข้ามารับชมก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับท่านใดที่ถูก งวดหน้ามารอชมกันใหม่นะครับ งวดหน้ารอชมรอติดตามนะครับ สำหรับงวดนี้ก็ทักทาย FC นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ